สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณกันนะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับมีหนึ่งข้อ คือเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บล็อกคำสั่ง สื่อที่ใช้ในการเรียนรู้นะครับ เป็นเว็บไซต์ code dot org นะครับ ก็จะมีตัวอักษรตามนี้นะครับ c o d e จุด O R G นะครับ code dot org สามารถใช้โปรแกรมที่เราเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ได้ทั้งหมด ใช้ได้ทั้งอุปกรณ์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กนะครับ เวลาเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ นักเรียนชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยก็คือให้ใช้คอร์สที่หนึ่ง เดี๋ยวครูชลิตจะทบทวนวิธีการเข้าใช้งานให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาดูโจทย์สำหรับนักเรียนที่ใช้กระดาษหรือสมุดที่ครูให้ไว้นะครับ มีเพียงหนึ่งข้อนะครับ สัปดาห์นี้ครูจะมาเฉลยให้ก่อน ก็โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสั่งพาเจ้ากอไก่ไปหาขอไข่ตามเส้นทางสีเหลือง โดยใช้บล็อกคำสั่งที่กำหนดให้นะครับ ก็เส้นทางสีเหลืองมีไว้ให้นะครับ โจทย์ให้พากอไก่นะครับ พาเจ้ากอไก่ ไปหาขอไข่ตามเส้นทางสีเหลืองนะครับ เราก็ต้องมาตามเส้นทางที่กำหนด บล็อกคำสั่งมีให้ทั้งหมด สี่คำสั่งนะครับ มีคำสั่งด้านบนลงล่างทางซ้ายนะครับ แล้วก็ทางขวานะครับ ทั้งหมด สี่คำสั่ง ด้านล่างเนี่ยจะมีคำตอบแล้วก็คำสั่งเริ่มต้นไว้ให้นะครับ อ่ะมาดูวิธีการกันนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นที่กอไก่นะครับคำสั่งแรกเลยเป็นคำสั่งลงนะครับคำสั่งเลื่อนลงนะครับอ่าตอนนี้ลูกศรก็เคลื่อนที่มาหนึ่งช่องคำสั่งที่สองเลื่อนลงนะครับ มาตามเส้นทางสีเหลือง เลื่อนลงมาหนึ่งช่องนะครับคำสั่งที่สามไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ต่อมาคำสั่งที่สี่เคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือครั้งที่สองคำสั่งที่ห้านะครับ เคลื่อนที่ไปทางซ้ายมืออีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเขียนโปรแกรมนะครับ ทีนี้มาดูโจทย์ของสัปดาห์ต่อไปนะครับ โจทย์ก็เหมือนเดิมให้นักเรียนเขียนคำสั่งพาเจ้ากอไก่ไปหาขอไข่ตามเส้นทางสีเหลืองโดยใช้บอกคำสั่งที่กำหนดให้ บอกคำสั่งเนี่ยมีให้สี่คำสั่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีคำสั่งเริ่มต้นให้เหมือนเดิมส่วนเส้นทางก็จะมีการเพิ่มมาให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนไปลองคิดหาวิธีการเขียนโปรแกรมเพื่อพาเจ้ากอไก่ไปหาขอไข่นะครับทีนี้ต่อมาเดี๋ยวครูชวลิตจะพาไปดูเฉลยนะครับของนักเรียนที่ทำด้วยเว็บไซต์ code dot org นะครับหรือคนที่ทำด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ วิธีการเข้าใช้งานนะครับครั้งนี้ครูชวลิตจะใช้ Firefox ดูนะครับ วิธีการเข้าใช้งานให้นำเมาส์เนี่ยไปวางไว้บนไอคอนของโปรแกรมนะครับ แล้วเราทำการดับเบิลคลิกก็คือการคลิกเมาส์ซ้ายสองครั้งติดกันนะครับหรือคลิกเมาส์ที่ปุ่มด้านขวามือแล้วเลือกเมนูแรกนะครับที่เขียนว่า Open นะครับจะมีตัว O P E N นะครับตามนี้นะครับ Open แต่ถ้าเราใช้การดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกคลิกซ้ายสองครั้งติดกันก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะมีช่องให้พิมพ์นะครับตรง Google เนี่ยนะครับแต่ถ้าไม่เจอ Google สมมุติว่าเราไม่เจอเราเปิดมาแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับให้เราคลิกตรงด้านบนแบบนี้นะครับตรงด้านบนเสร็จแล้วให้เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่ครูบอกไว้นะครับ C O D E จุด O R G นะครับก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ code dot org นะครับเสร็จแล้วให้นักเรียนเลื่อนเลื่อนหน้าจอลงมานะครับใช้ scroll down เลื่อนลงมาเสร็จแล้วหาคำว่านักเรียนหรือดูที่รูปผึ้งนะครับต่อมาเลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งใช้ scroll down เลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนักเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง นะครับเราก็ใช้คอร์สที่หนึ่งงานในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับครูชวลิตให้ไว้ข้อที่เจ็ดกับแปดนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันก่อนนะครับกิจกรรมที่เจ็ดนะครับ ก็ อันนี้โจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยพา Angry Bird เนี่ยเคลื่อนที่ไปหาเจ้าหมูสีเขียวนะครับ เราก็ไปตามเส้นทาง มีแค่ หนึ่ง สอง แค่สองคำสั่งก็คือไปข้างหน้าแล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับอ่ะเราก็มา ไปทางด้านขวามือ แล้วก็คำสั่งขึ้นบนนะครับ ตอนนี้พื้นที่ พื้นที่ทำงาน ตอนนี้นะครับได้สามทับสามพอดีเลยนะครับ เราก็มากดปุ่มเริ่ม ตอนนี้โปรแกรมเนี่ยก็จะแสดงข้อความขอแสดงความยินดีคุณทำปริศนาที่เจ็ดได้สำเร็จนะครับ เราก็กดปุ่มไปต่อนะครับ ทำกิจกรรมที่แปดนะครับ ก็มาดูโจทย์ โจทย์บอกว่าพาเจ้า Angry Bird ไปหาเจ้าหมูสีเขียวเราก็ต้องเดินหน้าหนึ่งครั้ง ขึ้นด้านบนไปทางขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะเราก็มาดูคำสั่ง ไปทางขวาครั้งที่หนึ่ง ขึ้นข้างบน ถ้านักเรียนลากผิดสมมุตินะครับสมมุติว่าเราเรา ลากคำสั่งลงล่างมาแล้วผิดเราต้องการจะ แก้ไขเราก็ ลากมาแล้วก็นำมาไว้ที่เดิมนะครับจะมีรูปกล่องถังขยะนะครับเราก็ปล่อย ต่อมาเราก็เลือกคำสั่งต่อไปนะครับ ไปทางด้านขวามือ อ่ะทีนี้มาดูตรงพื้นที่ทำงานนะครับตอนนี้เป็นสี่ทับสี่อยู่นะครับ สมมุติว่าถ้านักเรียนใช้คำสั่งเกิน มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นสีส้มขึ้นมานะครับสีส้มแบบนี้เดี๋ยวครูทำให้ดูว่าถ้าเป็นสีส้มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็กดปุ่มเริ่ม โปรแกรมเนี่ยจะบอกว่าขอแสดงความยินดีคุณสามารถแก้ปริศนา ได้สำเร็จนะครับแต่ คุณสามารถใช้แค่สี่บล็อกก็พอแล้ว ผลที่ตามมานะครับผลที่ตามมา เกิดอะไรขึ้นมาดูนะครับ เวลาที่เราทำ กิจกรรมที่เจ็ดเนี่ย แล้วใช้คำสั่งตามที่โจทย์กำหนด มันจะได้สีเขียวเข้มแบบนี้ คือถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้านักเรียนใช้เกินแบบนี้ ในกิจกรรมที่แปดเนี่ยใช้ไปห้าทับสี่เนี่ยมันเกินมันจะขึ้นสีส้มแบบนี้นะครับ ผลที่ตามมาก็คือนักเรียนจะได้วงกลมสีเขียวนะครับ อันนี้จะทำให้รู้ว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ แต่ใช้คำสั่งเกินที่โจทย์กำหนดนะครับ ก็กิจกรรมต่อไปสำหรับนักเรียนที่ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีในการทำนะครับ ครูชลิตก็จะให้งานนักเรียนเนี่ยสองข้อเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกิจกรรมที่เก้าและสิบนะครับสองข้อ ส่วนนักเรียนที่ทำในกระดาษก็จะมีเพียงข้อเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ